นี่ครับ รูปทรงสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์เจดีย์ใหญ่นะครับ ตามตำราแล้วนะครับ มีความเก่า นะครับหนึก นุ่มตานะครับ มีแตกลายงาแบบนี้นะครับ แบบธรรมชาตินะครับ แต่พระองค์นี้ผมไม่ได้เน้นความสกปรกนะครับ ความเก่าก็ ต้องดูจากเนื้อพระนะครับ ดูจากตาไม่ได้ เพราะเป็นพระทำน้ำมนต์นะครับ บ้านผมคงไม่อนุรักษ์ความเก่านะครับ ความสกปรกนะครับ เพราะต้องแช่น้ำทำน้ำมนต์นะครับ แต่มาดูความคมชัดของเขานะครับ ฐานนี่เขาบอกจะลึกพิเศษพิมพ์นี้นะครับ เพราะลึก จากการขุดเซาะ ขุดแซะนะครับ ฐานเขาจะแตกต่างจาก พิมพ์อื่นๆอยู่นะครับ นี่เขาจะขุด แล้วสันฐานตรงนี้นะครับ เขาจะโค้งนะครับ เป็น เหมือนผ้าที่เราไปตามงานนะครับ จะประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้ามองอย่างนี้ก็เขาก็จะมีความเป็นดอกบัวนะครับ นี่นะครับ แต่ถ้าเรามองกันจริงๆครับเขา จะเป็นคลื่นอยู่ แต่ตรงนี้ลึกนะครับ ลึกต้องลึก เพราะจะมองให้เป็นมิติคลื่น เหมือนผูกผ้าครับนะ เป็นคลื่นๆไปนะครับ มีความลึก แต่พอเป็นเนื้อเป็นสีผิววรรณะนี้ก็ ถ่ายรูปก็จะดูไปอีกแบบ นะฮะ พระแต่ต้องลึก ไม่โฟกัสเลย นะฮะ ก็ถ่ายสดๆอย่างนี้แหละครับ ให้ดูให้ชมกันนะครับ ลึกตั้งนะครับ มีความลึกตั้ง ฐานเขาต้องไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ ถ้ามองแบบเป็นมิติหน่อยจะเห็นอยู่ นี่ครับ แต่ถ้ามองเผินๆนี่ก็เส้นตรงไปธรรมดาเลยครับ ตรงคมๆดิ่งไปเลยครับ ถ้าดูดีๆของเขาต้อง ชัดเจนนะครับ ฐานสิงห์นี่สำคัญคุณพจน์บอกนะครับ พจน์ท่าพระจันทร์ เชื่อถือได้ครับ นามนี้ ไม่เล่นครับน้ำนี้เขาไม่เล่นนะฮะ เขาของแท้ครับ พุทธพระจันทร์เขาเป็นผู้ใหญ่ที่นับถือได้นะครับ นี่เห็นไหมครับนี่ลองนี้ ลึกนะครับลึกลึกมากเลย ส่วนมากแล้ว ที่เห็นเห็นนะครับส่วนเนี้ย จะไม่ค่อยเหมือนจะจะตื้นเขินนะครับ ส่วนมากตรงเนี้ยจะไม่ค่อยเหมือนเขาจะตื้นเขินเลย เบอร์เลยนะครับ แต่ เฉพาะแบบพิมพ์เนี้ย เขาบอกมีการขุด เซาะนะครับเป็นพิเศษเลยก็คือ ตามขอบพวกนี้ครับ ถ้าเรามองเราก็จะพอเห็นว่ามันเป็นยุบยุบ ขุด แซะให้เป็น ส่วนๆเลยนะครับ เหมือนมีความพิเศษนะครับ พิมพ์เนี้ย ดูอ่อนช้อยนะครับ ฐานเขาที่บอกว่าเนื้อล้นพิมพ์อะไร นี่ความเป็นเหลี่ยมความเป็นเหลี่ยมก็คือเขาจะเป็นฐานตัดแล้วก็เหมือนมีผ้าคลุมนะครับถ้าเผินๆนะฮะ เขาทำมาออกมาได้ชัดเจนนะครับ เหมือนผ้าทับไว้อีกทีหนึ่งนะครับเป็นมิติของเขา อันนี้เขาจะมีเม็ดมวลสารอยู่นะครับ นี่มีร่องน้ำหดตัวได้ชัดเจน ตรงนี้จะไม่สวยเลยเพราะอะไรครับตรงนี้เขาเป็นเนื้ออ่อนเนื้อบอบบางนะส่วนที่ผมตรงนี้ผมทำความสะอาดเขาจะมีเม็ด เหมือนเม็ด เม็ดผุดของ สีผึ้งนะครับคล้ายสีผึ้งอ่ะ ดูนวลตาแต่แข็งออกน้ำตาลแดงๆเหมือนตรงนี้ครับคล้ายๆกัน ตรงนี้ผมเช็ดทั้งเช็ดทั้งล้างทั้งถูนะครับแถวนี้ นะครับ ครับสีวันนะ สีมะกอกที่เขาบอกนะฮะ ขาว ขาวนี่ครับขาวเขาจะเป็นอย่างนี้ นี่ครับขาวนวลใสอย่างนี้นะฮะ ค้ำๆนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นการเคลือบ ที่เขาเคลือบด้านหน้าแล้วก็จะ มาด้านหลังหน่อยนะครับจะลึกมาด้านหลังหน่อย นะครับ เคลือบเหลืองพระองค์นี้เขา ซ่อนความเก่าไว้ครับ นะพอซีดซีดก็จะเห็นความเก่าอย่างนี้เลย เขาจะทับพวกเก่าๆไว้ ก่อนหน้านะครับ นี่ฮะเขาจะแตก ลายงาแตกเป็นธรรมชาติลึกๆเนี่ยฮะ ธรรมชาติความล้านความแก่งของผิวพระแหละครับ อันนี้ลึกนะครับ มีความลึกชัดเจนนะครับ เขาลึกมากต้องดูมิติฮะดูมิติจะเห็นเลยว่าลึก ลึกคมชัดนะครับ ในกระทั่งฐานเองนะครับหลุมนี่เงาบังเลยครับมืด นะฮะนั่นคมตั้ง นะครับ ตั้งเดเลย ถ้ามองแล้วก็มองด้านนี้ครับความชัดของฐานคมมากนะครับ ความชัดของฐานคมมากทุกฐานนะครับ คมทุกฐานนะครับถ้ามองฝั่งนี้กลับไปนะฮะ จะเห็นเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมของเขาเลย นะฮะ ทุกฐานเขามีลวดลายหมดนะครับ มีลวดลายหมดแต่ว่าเขาทรงเขาต้องคงอยู่ก็คือว่าสี่เหลี่ยม เขาก็ต้องเป็นสี่เหลี่ยมอยู่แต่ว่าลวดลายเขามีนะครับ แกะการแกะเขามีนะครับ อันนี้การขุดการแซะของเขานะ ฐานสิงห์เห็นไหมครับฐานสิงห์นี่ตั้งเลย นะฮะนี่ ตั้งเลยนะจะเบอร์เบอร์อย่างเงี้ย ภาพดูเบอร์เบอร์ไปหน่อย นี่ฮะ เขาจะตั้งเด่น สวยงามครับชัด นี่ความคมของฐานแต่ละฐานนะครับ จะไล่ระดับชัดเจนมาก นะฮะ มามิติของพระ ก็คือต้องชัดเจนอย่างอย่างเงี้ย ตามซอกพวกนี้เขาก็ต้องแซะ ให้เป็นองค์พระนะครับแม้จะต่ำอยู่แล้วเขาก็ต้องแซะเข้าไปให้มันต่ำอีก นะครับ
พ่อน้องเสียอะไรอ่ะพ่อเสียพ่อไม่อยากได้เสียผู้
นี่นะฮะ
ผมพ่อตัวนี้ถูกเล่นเหรอ
นี่ฮะเห็นไหมตั้งสัน ตั้งสันขึ้นมานะครับ เด่น
ป๊าป๊าพวกเราที่บ้านอยู่ปะ ไปมัน ไปไว้